สวัสดีครับ ผมวรบสาลีครับ ผู้อำนวยการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีครับ มา เยี่ยมนะเยี่ยมชมการ โครงการอาชีพนะครับของคุณชาญชัยเต่าทองนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากบริษัท King Power Duty Free จำกัดนะครับ พูดคุยนะครับกับ กับทางคุณชาญชัยว่าหลังได้รับการ สนับสนุนจากบริษัทแล้ว มีคุณภาพชีวิตที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ รายได้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ คาดว่าน่าจะ น่าจะดำเนินการ ต่อยอดนะในในโครงการอาชีพ ลักษณะนี้นะ ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ขอบคุณทางบริษัท นะครับหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ก็เดี๋ยว พบกับคุณชาญชัยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาญชัยเต่าทอง อายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นคนพิการประเภท สาม เนื่องจากอุบัติเหตุทางถนน โดน โดนตัดขาข้างซ้ายถึงหัวเข่า โดยต้องใช้อุปกรณ์ขาเทียมในชีวิตประจำวัน ในการประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆ แล้วช่วงนี้ก็พอดีได้การรับการสนับสนุนจาก โครงการ ทุนประกอบอาชีพ ตู้น้ำหยอดเหรียญ และตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ จากบริษัทบริษัท King Power Duty Free จำกัด ที่ได้ให้การอนุเคราะห์สนับสนุน โดยได้รับการประสานงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม แล้วผ่านศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี โครงการนี้รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก โดยช่วงแรกๆเนี่ย ที่ชุมชนที่ผมอยู่นี่แบบหมู่บ้านมันไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีรายได้ ประมาณหนึ่งเพิ่มขึ้นมา และถ้าเกิดเป็นชุมชนที่ว่า มีคนอยู่เยอะๆมันก็จะมีรายได้เยอะขึ้น และในตอนแรกนี่คือคนยังไม่ค่อยรู้จัก ก็ยังได้ประมาณหนึ่งถ้าต่อไปสัก อีกสักพักถ้าประมาณการว่าคงจะมีรายได้เพิ่มขึ้น และเป้าหมายคืออ่าถ้าสมมติว่า ทำตรงนี้ไปสักพักพอมีทุนก็สามารถประกอบ อ่าต่อยอดต่อยอดได้ โดยที่ว่าเล็งเห็นไว้แล้วว่ามันเป็น โครงการที่ต้องใช้ทุน ถ้ามีทุนมาสนับสนุนถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ ครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัท King Power Duty Free จำกัด ไว้ณที่นี้อีกครั้งด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณ บริษัท King Power Duty Free จำกัด นะครับขอขอบคุณ สมาคมสร้างเสริมโอกาส และอาชีพคนพิการไทย สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเป็นอย่างสูงครับที่กรุณา จ้างงานนะครับหรือว่าให้สิทธิ์ คนพิการนะครับในการประกอบอาชีพตามมาตรา สามสิบห้า นะครับทางทางศูนย์นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้รับโอกาสนะครับให้กับคนพิการ เช่นนี้นะครับก็ให้ คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับโอกาส เช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ